ต้นนี้ต้นอะไร หน้าไงวะ อะไรนี่อะไรเนี่ย เอาไปปลูกไหมเนี่ย ปล่อยมันเลยปล่อยเลยนะ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ ที่สองมิถุนาเนาะปีหกเจ็ดก็แปลงนี้ก็แปลง แปดไร่ ก็ดูไซส์ครับสองปีสองปีก็ยังถ้าเทียบกับฝั่งนู้นแล้วก็คือ เหมือนดินเราไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่รอดแล้วล่ะแต่ที่ซ่อมก็มีอย่างวันนี้มาซ่อม แต่ก็เริ่มแตกทรงพุ่มแล้ว ไซส์สองปี อย่างต้นนี้เราก็ต้องซ่อมครับ ต้นนี้ก็ ตายไปแล้ว เอาต้น
ชำไว้เอง
ต้นเล็กต้นเล็กตรงไหน
นี่ต้นนี้
นี่
เอาต้นนี้ก่อน
เพราะว่ารากมันนะรากมันได้อยู่
ได้ปะ
ได้
ต้น ไม่ค่อยสวย จะดีไม่พอไม่ดีเอาต้นนู้นดีกว่ามั้ง
ได้ตายแล้วนะตัวตาย
อืม จะเสียจะเสียเวลา
มันไม่ตายหรอก ลงดินแล้วอ่ะ
อืม น่าจะโดนยาต้นเนี้ย
อ่ะ โดนฝนเดี๋ยวก็มาปิด
อืม
โอเค ตัวนี้แปลงแปดไร่ก็ซ่อมไปสองต้นแล้วครับเดี๋ยวมี เลาะริมถนนอีกเจ็ดต้น เดี๋ยวต้องรอเพราะว่ามันเป็นลานหินนะครับก็เดี๋ยวต้องรอรถมาทำดินเป็นกองกองให้มันก่อนช่วยมันเป็นสักระยะนึงก่อน ถ้างั้นก็ไม่รอดเพราะนั้นก็ซ่อมหลายรอบแล้ว มันจะโตช้ามากเลยเลาะเลาะทางเพราะมันเป็นลานหินเป็นร่องน้ำด้วยครับ ไซส์สองปีนะครับ อย่างนี้ไซส์สองปีเราก็เรายังไม่ปรับพื้นเนาะก็เดี๋ยว ปีนี้อาจจะทำข้าวโพดอีกสักรอบหนึ่ง พอปีหน้าอาจจะเดี๋ยวดูว่ามันมันจะโตระดับไหนถ้ามันพอทำพื้นได้เราก็จะทำพื้นเลย แต่สองปีนะดูแล้วยังทำอย่างอื่น แซมระหว่างร่องยังทำกินได้อยู่อาจจะเป็นข้าวโพดอะครับ ก็คงจะต้องเป็นสักปีที่สาม อาจจะปรับพื้น หรือไม่ก็ต้องหาดินมาช่วยเป็นบางล็อก เพราะข้างบนนั้นจะเป็นดินลูกรังลานลานหินหมดเลยแต่ข้างล่างนี่ก็ไม่มีลูกรังนะแต่ว่า ดินมันก็ไม่ไม่ถือว่างาม ดูแล้วถ้าจะเป็นทรงสวยก็น่าจะเป็นสามปีอ่ะสองปีนี้ยังไม่ทรงไม่ค่อยสวย เดี๋ยวปีนี้เราจะทำข้าวโพดก่อนอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูผ่านฝนเนี่ยดูที่ว่ามันจะโตระดับไหน